5 กิจกรรมที่เด็กหญิงเนี่ยชอบทำหลังเลิกเรียนในยุค 90 จะตรงใจกับเพื่อนๆหรือเปล่า ไปลุยกันครับ สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของยุค 90 กับเพลินดีมีตำนานและผมตัวยุ่งนะครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำ 5 กิจกรรมที่เด็กชายเนี่ยนิยมทำหลังเลิกเรียนในยุค 90 กันไปแล้ว ซึ่งถ้าใครไม่ได้ชมเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปชมวิดีโอย้อนหลังกันได้ในช่องของเรากันเลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้เราจะขอพาไปดูทั้งฝั่งสาวๆหรือว่าเด็กผู้หญิงกันบ้างนะครับว่าในยุค 90 เนี่ยมีกิจกรรมอะไรฮิตๆที่เด็กผู้หญิงนั้นนิยมและชอบทำกันมากที่สุด หลังเลิกเรียนหรือว่าในช่วงเวลาว่างๆ จะตรงใจกับสาวๆที่ดูคลิปนี้อยู่หรือเปล่า ไปลุยกันครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ SIA หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า 4,000 คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า 400,000 รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่0 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อกด Subscribe หรือยังฮะ ใครยังไม่ได้กด กดเลยนะ จิ้มเลย กดกระดิ่งด้วย อันดับ 5 เล่นขายของทำกับข้าว อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้เล่น แต่ผมเนี่ยก็เคยเป็นลูกค้าอยู่นะ เพราะจำได้นะครับว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีเพื่อนๆเด็กผู้หญิง มักจะมาจับกลุ่มกันหยิบสิ่งของรอบตัวพวกดินทราย ใบไม้ ขวดน้ำและเอามาเปิดร้านอาหาร พร้อมกับแย่งกันเป็นแม่ค้าแหละครับ แล้วก็เรียกผู้ชายอย่างเรานี่แหละไปอุดหนุน และแน่นอนว่าแม้จะเป็นการเล่นขายของทำกับข้าวขาย แต่ณสมัยนั้นเนี่ยก็ต้องมีการใช้เงินในการซื้อขายแลกเปลี่ยนละครับ แต่ครั้นจะให้ใช้เงินจริงเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเงินที่เด็กๆอย่างเราณตอนนั้น จะสามารถเอามาทดแทนเนี่ยก็มีหลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่น แบงก์กาโม เปลือกหอย ใบไม้ ก้อนหิน กระดาษเขียนเป็นเลขแบงค์ฝาน้ำอัดลม หรือแม้แต่ซองบุหรี่ เพื่อนๆ เคยเล่นหรือว่าเคยใช้อะไรแทนเงินกันบ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ อันดับ 4 เล่นบทบาทสมมุติหรือว่าพ่อแม่ลูก อันนี้เนี่ยไม่รู้สาวๆชอบหรือว่าหนุ่มๆอย่างเราจะชอบกันนะครับ เพราะว่าแหมเวลาได้เล่นกับสาวๆที่เราแอบชอบแล้วล่ะก็ มันก็ยิ่งตื่นเต้นเขินแล้วก็ฟินกันแบบสุดๆ แต่อันนี้อย่าเพิ่งคิดลึกไปไกลนะครับ เพราะมันเป็นเพียงแค่อารมณ์แบบเด็กๆ puppy love ล่ะครับ ที่ผมมองนะครับว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำที่น่ารัก ไม่ใช่เพียงแค่เล่นกับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ การเล่นบทบาทสมมุติสามารถเล่นกันได้ภายในครอบครัวกันเลยแหละครับ เพราะว่าการเล่นบทบาทสมมุติพ่อแม่ลูกจริง ๆ แล้วเนี่ยตามหลักจิตวิทยามันมีประโยชน์มากๆแหละครับ เป็นการพัฒนาตามวัยและยังสามารถช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ รวมไปถึงการหัดทดลองบทบาทต่างๆ ในสังคมก็อย่างเช่น การเป็นพ่อ เป็นแม่ คุณครู คุณหมอ คนขายของและที่สำคัญเนี่ยการเล่นของเด็กๆก็เป็นการช่วยให้เด็กๆนั้นได้ผ่อนคลายระบายหรือแสดงความรู้สึกความต้องการภายในของตัวเองโดยผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะร่วมเล่นด้วยด้วยการชวนคุยพร้อมกับตั้งคำถามง่ายๆเพื่อให้รับรู้ถึงความต้องการของเด็กๆนั่นเองล่ะครับอันดับ 3 ตุ๊กตากระดาษเล่นแต่งตัวตุ๊กตารวมถึงดูดวงกระดาษตุ๊กตากระดาษหรือว่าแต่งตัวตุ๊กตาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในของเล่นที่ทำให้เด็กผู้หญิงมีความสุขสุดๆแล้วครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปในยุค 80 ถึง 90 เจ้าตุ๊กตากระดาษเนี่ยมีราคาไม่แพงและเป็นของเล่นที่ทำมาจากกระดาษที่แยกเป็นชิ้นส่วนต่างๆอย่างเช่นร่างกายและก็เสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยแยกเอาไว้เพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยได้นำมาประกอบกันโดยมันเนี่ยจะมีทั้งตัวละครผู้หญิงและตัวละครผู้ชายซึ่งเจ้าสิ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็สามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆแล้วครับจะตอนเช้าพักเที่ยงหรือว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเด็กหญิงหลายๆคนก็มักจะต้องเอาตุ๊กตากระดาษที่พับอยู่ในกระเป๋าหรือว่าทับไว้ในหนังสือเพื่อไม่ให้มันยับนะครับเอามาเล่นกันแล้วความสนุกเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่การ mix and match ชุดแหละครับกับเสื้อผ้าและ prop ต่างๆให้กับตุ๊กตาของเรารวมถึงอีกกิจกรรมในประเภทกระดาษเหมือนกันที่นิยมก็คือการเล่นดูดวงกระดาษโดยวิธีการก็คือพับเป็นเหมือนกับปากนกที่มี4มุมแต่ละมุมเนี่ยก็จะมี2ช่องโดยแต่ละช่องเนี่ยเราจะเขียนคำทำนายเอาไว้แล้วเวลาเล่นก็คือการนับเลขแหละครับพอได้เลขเท่าไหร่ก็จะขยับกระดาษไปเรื่อยให้ครบจำนวนแล้วก็จะได้ผลลัพธ์เป็นคำทำนายที่เราเนี่ยเขียนเอาไว้ละครับหรืออีกอันก็คือการวาดมือลงไปบนกระดาษแล้วเขียนคำทำนายลงไปตามช่องของนิ้วแล้วก็ใช้วิธีการถามคำถามล่ะครับแล้วก็จะมีการนับเลขเช่นกันซึ่งคำถามฮิตๆเลยก็จะเป็นพวกจะได้เป็นแฟนกับคนไหนหรือว่าจะแต่งงานอายุเท่าไหร่มีลูกกี่คนแหมใครเคยเล่นทำนายแล้วตรงบ้างเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับอันดับ 2 กระโดดยางและกิจกรรมกลางแจ้งหนึ่งในกิจกรรมที่เราเนี่ยมักจะเห็นสาวๆทำกันในช่วงระหว่างเรียนหรือว่าพักกลางวันก็คือการจับกลุ่มแล้วช่วยกันเอาหนังยางรัดแกงเนี่ยมานั่งร้อยให้เป็นเหมือนกับเชือกยาวๆเพื่อเตรียมเอามาต่อกันเอาไว้โดดเล่นกันตอนเย็นหลังเลิกเรียนซึ่งก็เป็นหนึ่งกิจกรรมในตำนานเลยก็ว่าได้ที่ปัจจุบันนี้อาจจะมีบางพื้นที่เนี่ยยังนิยมเล่นกันอยู่บ้างแถมในช่วงหนึ่งเนี่ยยังมีกระแสเจี๊ยบตัดยางเราทำไมวลีฮิตจากภาพยนตร์แฟนฉันที่โด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองและก็ทำให้การเล่นกระโดดยางเนี่ยกลับมาฮิตอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งนอกจากความฮิตในหมู่สาวๆแล้วเนี่ยเอาจริงๆแมนๆอย่างเราเนี่ยก็ยังชอบเล่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเราโดดได้อีสูงๆเนี่ยมันก็จะเท่ไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะส่วนกิจกรรมกลางแจ้งอื่นๆหลังเลิกเรียนที่เด็กผู้หญิงมักจะเล่นกันก็น่าจะเป็นพวกวอลเลย์บอลวิ่งไล่จับกระต่ายขาเดี่ยวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะครับหรือว่าเพื่อนๆนึกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งของสาวๆกันได้บ้างเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะอันดับ1เล่นหมากเก็บและกิจกรรมบนพื้นอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมยอดฮิตของสาวๆเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งเจ้าหมากเก็บเนี่ยก็มีหลากหลายให้เลือกเล่นไม่ว่าจะเป็นก้อนหินจริงๆหรือว่าจะเป็นโซ่พลาสติกสีสันสวยงามโดยเจ้าโซ่สีสันสวยงามหรือว่าลูกหินเนี่ยมันก็คืออุปกรณ์การเล่นหมากเก็บที่ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ฮิตมากๆในหมู่สาวๆเป็นอย่างมากแหละครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า ช่วงพักเที่ยงเนี่ยต้องรีบกินข้าวแล้วมานั่งจับจองที่นั่งตั้งวงเล่นหมากเก็บกันหรือว่าช่วงหลังเลิกเรียนแม้กระทั่งวันหยุดเนี่ยก็ไม่วายแหละครับจะต้องนัดเพื่อนๆเนี่ยมาจอยกันอยู่เสมอซึ่งนอกจากความสนุกแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการได้ฝึกสายตาสมองและมือไปพร้อมๆกันเพราะการเล่นหมากเก็บเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องมีสมาธิมีความรวดเร็วถือว่าเป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือ 5 กิจกรรมที่เด็กหญิงเนี่ยมักจะชอบทำกันหลังเลิกเรียนหรือว่าวันหยุดนะครับไม่รู้ว่าจะตรงใจกับสาวๆบ้างหรือเปล่าหรือว่ามีกิจกรรมไหนที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้คุณสามารถสนับสนุนช่องของเราโดยการกด Subscribe กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นและแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเราเพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมายจากช่องของเรากันด้วยครับ